สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พี่นิดมาแล้วนะคะ จริงๆอ่ะพี่นิดน่ะ ไม่ได้ตกฟูไม่ได้อะไร แบ่งปันคลิปใกล้จะถึง 21 วันแล้ว แต่เรารู้สึกว่า มันยังไม่เห็นในสิ่งที่เราปรารถนา แล้วเราอยู่ดีเราก็ไปเจอค่ะนะทุกคน ปกติเราก็อยากขายทุกอย่างนะพูดตรงๆนะ แต่พี่นิดอะนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้เริ่มต้น ด้วยทุน0 บาท คือมีแค่หัวใจมาให้นะคะ ที่เหลือค่ะ พี่นะคะ ก็อธิษฐานจิตให้พี่ได้เงินไม่รู้ว่าเงินจะมาจากไหนค่ะ พี่จะไปสั่งตัวเทสมาใช้เองนะคะถ้าใช้ดีเห็นผล พี่ก็จะมาขายทุกคนเป็นสบู่ล้างหน้าแล้วก็สบู่อาบน้ำ นะคะ พี่นี่ก็เลยอยากจะมาให้ความรู้เคล็ดลับในการอธิษฐานจิตแล้วมันเกิดผลลัพธ์จริงๆ วันนี้นะคะ มาแบ่งปันค่ะ7 สาเหตุนะคะ ที่ทำให้เรา ยังขายมันยังขายไม่ได้ขายไม่ปังอ่ะใครที่ขายมานานแล้วเป็นปีแล้วอะไรก็ยังไม่ปังเลย ลงทุนก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เราจะมาให้เคล็ดลับจากการที่เราก็เคยไปเรียนรู้กับน้องแพรเนี่ยตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราอ่ะยังไม่ สมัยก่อนอ่ะก่อนอดีตที่เราเคยขายของออนไลน์มานานนะทุกคน ที่ขายได้ขายดีอ่ะนะ นะคะพี่นี่ก็มาสอนแต่งหน้าไม่ได้นะคะเพราะว่าพี่ก็แต่งภาษาพี่เนี่ยแหละค่ะเพราะว่า พี่จะทำตั้งตัวตนแนวแต่งหน้าก็ไม่คือเพราะว่าเราไม่ได้เก่งการแต่งหน้านะ แต่เรามีความรู้ในด้านการขายของนะคะ เราขายดีขายได้อะเราก็มีความลับให้นะคะ ก็สามารถบอกตัวแทนได้ว่าทำยังไงถึงขายได้ทำยังไงถึงขายดี พี่ก็เลยเอาหัวข้อนี้ค่ะ มา เขาเรียกอะไรทำคอนเทนต์นะ วันนี้เราจะเริ่มต้นขายของออนไลน์มือใหม่นะคะ สาเหตุนี้ที่ทำให้เราขายไม่ได้ค่ะ1ค่ะ สำคัญมากๆคือหน้าโปรไฟล์ค่ะ ถ้าหน้าโปรไฟล์ของเราเนี่ยนะคะเป็นรูปหมารูปแมวรูปลูกหรือ เป็นรูป เป็นรูปแบรนด์นั้นแบรนด์นี้เราใส่ที่ไม่ใช่รูปเรา เวลาเรา add ไปขอใครเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่มีความน่าเชื่อถือว่าคนคนนี้เป็นใครมาจากไหนถ้าสมมติเราเป็นหน้าเป็นตาเราเงี้ยเขาก็จะแบบโอ้โหแม่ค้าคนนี้เชื่อถือได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนนี้ก็เชื่อถือได้นะคะต่อไปนี้ที่สัญญาว่านี่จะแบ่งปันความรู้ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่แบ่งปันมาทุกวันบอกเลยเพื่อนๆคุณเอาไปใช้ก็เห็นผลค่ะแต่เพียงว่าพี่นิดรู้สึกว่ามันยังไม่สุด ยังไม่สะใจของตัวเองค่ะมันยังไม่ได้ดั่งใจที่ตัวเองต้องการอ่ะเราก็เลยเอาใหม่ค่ะนะคะ ก็เลยทำใหม่ ทำไมเราต้องเรียนรู้ 21 วันก่อนที่เราจะมาขายของออนไลน์นะคะ เราต้องรู้วิธีคิดวิธีปรับจิตปรับใจก่อนเพื่อจะทำให้เราอ่ะ หารายได้อ่ะ ไปตลอด2 ปี 3 ปีแล้วแต่เป้าหมายคุณกี่ปีประสบความสำเร็จละนะคะถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่สามารถขายของออนไลน์ได้ทุกคนมันจะไม่ได้อะไรอ่ะนะคะถ้าเราไม่เรียนรู้นะคะถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จเราต้องเรียนรู้ค่ะอันดับแรกเรียนรู้กับคนสำเร็จแล้วก็เรียนรู้กับคนขายดีขายเป็นด้วยเหมือนตัวพี่นี่ก็มีประสบการณ์ค่ะในการขายดีขายปังมาก่อนเราก็เอาข้อนี้มาให้กับทุกคนเนาะ มีแค่หัวใจนะคะตอนนี้ค่ะนะ เอาไปใช้ดูค่ะไม่เสียหายค่ะทุกคน ต่อมาค่ะนะหน้าโปรไฟล์นี้ไปแล้วนะคะ กันลืมอยู่ดิ ลืมที่เพิ่นแบ่งปันมาแต่จะเอาแบบเจ้าของนะคะ คือนะคะนอกจากหน้าโปรไฟล์ให้เปรียบเทียบเอารูปสวยๆงามๆอ่ะแบบที่ว่าสวยสำหรับตัวเองแล้วอ่ะนั่นแหละ ลูกค้าเวลาโพสต์ขายอะไรก็เชื่อถือโดยเฉพาะนะคะ ข้อต่อมาค่ะนะคะ คือนะคะอาจจะไม่เป็นข้อนะเอาแบบที่จำได้แล้วกันทุกคนนะ คือการที่เราอ่ะเอาภาพประกอบการขายพี่ก็เคยโพสต์ปัจจุบันนี้ก็โพสต์จริงๆแล้วเขาไม่ให้โพสต์หรอกนะคะให้เราอ่ะ ขายเนียนค่ะขายตัวเองให้ได้ก่อนเหมือนเราต้องกินต้องใช้เอง ให้ลูกค้าดูทุกวันจนกว่ามันจะเห็นผล แล้วมันจะได้ขายตัวเองค่ะนะคะ แต่ที่เนี่ยพี่ดินมาให้ความรู้ก่อน ก่อนที่พี่จะขายพี่ก็มาให้ความรู้ก่อนแล้วกัน เป็นความรู้ที่พี่ดินเข้าไปเรียนรู้แล้วมันรู้สึกว่ามันทำให้ตัวเรามีความสุขแค่เราขอบคุณตัวเองเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ช่างเราซื้อในเซเว่นมาใช้แล้วผิวพรรณเราดีจังเลยอ่ะเราก็เลยอยากจะบอกต่อกับทุกคนว่าเฮ้ยเนี่ย ใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วมันทำให้ผิวพรรณเราหน้าใสหน้าเด็กขึ้นจริงๆนะโดยที่เราไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะนะใช้เซรั่มในเซเว่นนะคะแล้วใช้สบู่ตัวนี้มันเป็นเกี่ยวกับส้มเหมือนกันที่อยู่ในเซเว่นเป็นตัวทดลอง เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะมองหาสบู่เกี่ยวกับส้มแบบนี้ที่มันเป็นของตัวเราเองบ้างจังเลยฮะสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะ ทำแบรนด์เป็นของตัวเองนะก็สิหนาภูมิใจก็สิมีความสุขหลายๆจ้ะนะคะ ไหนๆก็เราเรียนรู้มาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ต่อไปนี้จะทำสม่ำเสมอ จะให้ความรู้ดีๆตลอด นะคะขายตัวเองให้ได้อันดับแรกถ้าวันนี้เราทำงานประจำจะมีทุกคนจะบ่นกันค่ะว่าพี่หนูทำงานประจำหนูจะเอาเวลาที่ไหนมาโพสต์ขายของหรือว่าบางคนทำอยู่แล้วนะคะจะก็มีข้ออ้างลงทุนแล้วก็อาจจะไม่กล้าทำทีนี้บอกเลยค่ะนะคะ ให้นะคะ คุณโพสต์วันละประมาณ 3-4 โพสต์ก็ได้เช้ากลางวันเย็นนะคะตอนเย็นเลิกงานแล้วจะโพสต์ได้เยอะหน่อยนะคะ ก็ให้ทุกคนโพสต์ ตอนช่วงเย็นก็ได้การโพสต์อ่ะการโพสต์เยอะๆไม่ใช่ว่าจะทำให้เราขายดีค่ะแต่การโพสต์ เน้นๆเนื้อๆหรือการทำคลิปทำคอนเทนต์ทุกวันเนี้ยจะได้ใจอ่ะจะได้ใจคนดูอ่ะ มากกว่ากันค่ะนะคะไม่เชื่อคุณลองไปทำไปดูส่อง ที่เขาทำคอนเทนต์เป็นที่ทำไมคุณไปดูเขาแล้วมันตลกมันเชื่อถือมันอยากจะดูจังเลยอ่ะอยากจะมาดูเขาแล้วอยากจะมาดูเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำคอนเทนต์คล้ายๆเป็นเกี่ยวกับละครอ่ะขออภัยด้วยจ้ะ นั่นน่ะขายดีมาก เราไปดูเราอยากชมเขาเลย เรายังอยากทำได้งั้น ทำคนเดียวได้ไหม <laughs> เนี่ยแต่เราทำได้คนเดียวแค่ให้ความรู้อะทุกคนนะคะเนี่ย ถ้าวันนี้เราขายเนียนขายตัวเองได้เราก็จะสามารถขายได้เรารีวิวใช้เองให้ลูกค้าได้เห็นเนี่ย นั่นแหละเราจะขายได้ขายดี ยอดขายจะปังๆมากขึ้น นะ ต่อมาค่ะนะคะ มันมีแอปแอปหนึ่งพี่นิดแชร์มาใน Facebook แล้วเข้าไปดูค่ะที่น้องแพรแชร์มานะคะพี่นิดแชร์น้องแพรมา ให้เข้าไปดูแอปที่ทำงานแทนเราได้โหลดมาแล้วก็ทำพี่นิดเคยไปศึกษาแต่เฮ็ดบ่เป็นจ้ะก็เลยทุกวันนี้ก็ต้องมันทำเองอะนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อค่ะพี่นิดก็คือภูมิใจในตัวเองมากไม่น่าเชื่อว่า เราจะกล้าเฮ้ย เราจะฝึกอะฝึกไปฝึกมาเราเอาไปมาว่าฉันกล้าแล้วอะฉันพร้อมแล้วอะนะคะต่อไปนี้ฉันจะทำสม่ำเสมอฉันจะแบ่งปันคลิปทุกวันจะให้แต่ความรู้ล้วนๆให้แต่สิ่งดีๆก่อนค่ะ ยังไม่ขายค่ะนะคะ ให้แต่ความรู้ในการขายของออนไลน์ล้วนๆโดยที่คุณเข้ามาถ้าคุณเข้ามาขายกับพี่ค่ะ เอาแบบที่ว่าคุณสั่งไป10ก้อนให้มันหมดตั้งแต่คุณยังไม่ไปของไม่ไปเลยอะ อยากจะให้ตัวแทน ได้เงินแบบนั้นค่ะนะคะเอาแบบคุณเปิดบิล10ก้อนนะของไปให้มันหมดเลยอะนะคะ เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งค่ะการที่เราจะเข้ามาขายสินค้าแต่ละแบรนด์นะคะไม่ว่าคุณจะขายแบรนด์ไหนคุณต้องรู้รายละเอียดสินค้าว่ามันช่วยแก้ปัญหาอะไรยังไงนะคะข้อดีข้อด้อยของสินค้านั้นเป็นยังไงค่ะเราก็จะมีให้ศึกษานะคะ เนี่ย แค่นี้เองแล้วหนึ่งค่ะบวกกับการทำสม่ำเสมอไม่ใช่โพสต์วันนี้ 3-4 วันไม่โพสต์นะคะเราก็ต้องโพสต์ทุกวัน การโพสต์ขายของก็ทำทุกวันเหมือนที่นี่เนี่ยค่ะเราก็ทำคลิปทุกวัน แต่เรารู้สึกว่า พอทำไปถึงก็จะถึง21แล้วกลับมาใหม่เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน ยังไม่เต็มที่อ่ะเรายังไปเอาตาเราไปวอกแวกวอกแวกอยู่อ่ะ เราก็เลยพอแล้วนะคะตอนนี้จะทำที่ Facebook ก่อนตอนนี้ TikTok เอาไว้ก่อนนะ TikTok ทำจนมีคนติดตาม เยอะแล้วนะอาจจะเข้าไปให้อะไรเล็กๆน้อยๆก็แล้วกัน แต่จริงๆแล้ว TikTok อ่ะมันมีทั้ง ด้านลบกับด้านดีเข้ามาเรื่อยๆ อ่ะนะคะถึงแม้เราไม่ได้ติดตามมันก็จะเด้งมาก็มี แต่อยู่ Facebook นี่แบบ สบายตาสบายใจแล้วอ่ะเราอันดับแรกการที่เราจะเข้ามาขายของออนไลน์อ่ะให้เราสร้างตัวตนเนี่ย ที่ Facebook เนี่ยสำคัญดีที่สุดแล้วนะคะ ใช้ต้นทุน0 บาทเราอย่าเพิ่งโพสต์ขายให้เราเนี่ยแบ่งปันขายเนียนให้ความรู้อะไรก็ได้ เกี่ยวกับการขายของตัวเราเองเนี่ยหรือเกี่ยวกับนะคะ ว่าแนะนำตัวเราอะว่าเราเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาขายของออนไลน์อย่างสี่ก็ได้จ้ะ หรือขอคลิปเรียนรู้ฟรีกับพี่นิดได้นะคะ เนี่ยอย่าทำนะลูกนะไม่เอา นี่แหละ7สาเหตุนะคะ อาจจะบอกไม่หมดนะคะ ทุกคน นี่แหละนะคะ1ค่ะสรุปนะคะ หน้าโปรไฟล์ต้องให้สวยให้โดดเด่น ให้ลูกค้าเชื่อถือเราค่ะนะคะ2นะคะ คือการโพสต์สม่ำเสมอ ตั้งเวลาเอาเลยก็ได้นะคะ อย่าไปทำเวลางาน หรือเลี้ยงลูกลูกหลับค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่นิดค่ะทำงานบ้านทำอะไรเสร็จ หรือตอนเช้ามาเคลียร์จิตเคลียร์ใจแล้วก็โพสต์สักพักหนึ่งแล้วก็ หรือทำอะไรเสร็จแล้วก็มานั่งอัดคลิปอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ขายออนไลน์มันง่ายๆ ถ้าเราคิดว่ามันง่ายๆ แต่ถ้าเราบอกว่าคิดว่ามันยากมันก็ยากค่ะนะคะ เราอยู่ที่ความคิดของเราเองค่ะ ทุกคนมันง่ายก็คือมันง่ายค่ะ นะคะ แล้วต่อมาค่ะนะ การทำสม่ำเสมอ โพสต์สม่ำเสมอ เราไม่ต้องมีข้ออ้างในการที่บอกว่าไม่มีเวลาจริงๆไม่จริงค่ะ เวลามีเยอะแยะนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ค่ะนะ สามารถหารายได้เสริมได้ สามารถทำให้เราร่ำรวยมากขึ้นได้ค่ะนะคะ ทุกข้อเราจะเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราไปหา ดูค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ดูเยอะๆจนฉ่ำเลยค่ะว่าเห็นไหมหลักฐานเนี่ย คนอื่นเขาก็รวยได้จากการขายของออนไลน์ ทำไมเราจะทำไม่ได้ มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เราทำได้ค่ะนะคะ คนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้ แต่ก่อนพี่ไม่รู้ค่ะ ยิ่งรู้แล้วโอ้นะคะ โชคดีที่ เราอะนะคะ ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ เราภูมิใจค่ะ ที่เราอะ ได้มาถึงขนาดเนี้ย กล้าอัดคลิปเหรอแต่ก่อนไม่ แต่งหน้าจะแต่งตาไหมบอขายของนี่ขายแบบหนาสดจ้ะนะคะ ขายแบบหนาสดจนขายได้จนขายดีนะคะ ได้บอกเลยว่า พี่ก็เจาะกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าของพี่อีกอย่างหนึ่งนี่ข้อนี้แหละเจาะกลุ่มเป้าหมายค่ะ ลูกค้าของเราอะ ไปแอดตรงในเพจที่มันเด้งขึ้นมาหน้า Facebook เราอะที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คล้ายๆเราอะที่เขาพิมพ์ว่าสนใจสนใจให้เราไปส่องด้วยนะคะ ว่าคนนี้น่าจะมีปัญหาผิวหน้าหรืออะไรให้เราช่วยไหมก็ไปส่องดูที่มันเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของเราไหมที่เราขายค่ะนะนี่แหละอีกข้อหนึ่งค่ะทุกคน ต่อไปเนี้ยทุกคนนะคะ เอาไปเอา ไปได้ไหม <laughs> ไปได้ไหม อะ ไป ใช้เซรั่มนะคะ แล้วก็แป้งแคร์เท่านั้นแหละค่ะนะคะ วันนี้เห็นไหม เอาให้ดูกันใกล้ๆเลยว่าหน้าใสนะคะ เคล็ดลับในการขอบคุณบอกรักตัวเองเนี่ยหน้าใสมากบวกกับการใช้เซรั่มในเซเว่นแล้วก็สบู่ล้างหน้าที่ทำจากส้ม เนี่ยสาเหตุที่นี่อยากจะขายสบู่ที่เกี่ยวกับส้ม เพราะว่าเราใช้แล้วมันถูกชะตากันนะมันทำให้ผิวพรรณเราดีจังเลยค่ะนะ ทั้งที่เราก็เดินตากแดดนะคะ วันนี้เราอยากล้างเครื่องสำอางให้สะอาด หรือทำให้สิวเรายุบหน้าเราแข็งแรงสุขภาพดี หน้าอ่อนเยาว์ลงนะคะ เราต้องหาสบู่ดีๆ มาดูแลผิวด้วยนะคะ นะคะ มาลูกมา ก็ติดตามไว้นะคะ วันนี้พี่ขอไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค้าขายดีเฮงๆปังๆค่ะ ก็นะคะ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ ช่องนี้เป็นของพี่นิดเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ เป็น YouTube นะคะ TikTok หรือ Facebook ของพี่นิดทั้งนั้นค่ะ